ทำไมมันถึงตั้งเจ็ดปีอะแม่อุ้ม
เราไม่ได้อายุเยอะก็ไม่คิดว่าเราจะมีปัญหาอะไรเลย
ค่ะ ค่ะ
เริ่มตรงไปไปตรวจนะคะ ตอนเข้าไปพบคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าท่อนำไข่คุณแม่ตันนะคะทั้งสองข้างเลย
โอ๊ ย สวัสดีค่ะแม่แม่พบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะ ยินดีต้อนรับแม่แม่ทุกท่านเข้าสู่รายการสักวันฉันจะเป็นแม่ค่ะ สักวันฉันจะเป็นแม่เทปนี้นะคะ ต้องดูนะคะ คุณแม่ท่านนี้จำเป็นต้องทำเด็กหลอดแก้วเท่านั้น เพราะมีปัญหาท่อนำไข่ตีบตันทั้งสองข้าง ปล่อยท้องธรรมชาติไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่มีจุดนัดพบกับสเปิร์ม อายุเพียงแค่ สามสิบเอ็ด ปีค่ะ ทำ IVF รอบสอง ตอนนี้น้องมาแล้วนะคะ มาในที่นี้คือคลอดเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องข้าวปุ้นน่ารักมากๆเลยค่ะ อายุ สอง เดือนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาฟังคุณแม่อุ้มแชร์ประสบการณ์ในการบำรุงไข่เพื่อทำเด็กหลอดแก้วกันค่ะ สวัสดีค่ะแม่อุ้ม ครูก้อยค่ะ
สวัสดีค่ะครูก้อย
แม่ลูกน่ารักมากเลยอ่ะ น้องข้าวปุ้น
ใช่ค่ะน้องข้าวปุ้นขอบคุณค่ะ
น้อง น้องข้าวปุ้น แปลแปลว่าขนมจีนไหมคะ
ขนมจีนค่ะ
<laughs> น่ารักอ่ะ ชอบกิน แสดงว่าแม่เป็นคน แม่เป็นคนจังหวัดอะไรนะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
เป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
กาฬสินธุ์ชื่อแม่อุ้ม อายุเท่าไหร่คะ
อายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ
สามสิบเอ็ด ปี ตอนนี้แม่อุ้มทำอาชีพอะไรคะ
เป็นลูกจ้างรัฐค่ะ
โอเค ทำ ทำงานของเป็นลูกจ้างรัฐนะคะ อายุ สามสิบเอ็ด ปี มีเบบีคนนี้คนแรก
คนแรกค่ะ
เดี๋ยวขอโชว์รูปน้องข้าวปุ้นนิดนึง ตอนนี้อยู่กับน้องข้าวปุ้นปะคะ ได้ยินเสียงนิดๆอ๋อข้าวปุ้น
ใช่ค่ะอยู่กับน้องข้าวปุ้นค่ะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ลูก เท่าไหร่ลูก
สองเดือนค่ะ
เออ ได้ยินเสียง เอ๊ะ เอ๊ะ ฮะ ข้าวปุ้น ฮัลโหลฮัลโหล
<laughs>
น่ารักค่ะ ใส่โบเรียบร้อยเลย ลูกสาว สมปรารถนาไหมแม่ ลูกสาว
สมปรารถนามากค่ะ
<laughs> สมบูรณ์มากๆ น้ำหนักแรกคลอดเท่าไหร่คะ ข้าวปุ้น
สองพันหกร้อยเก้าสิบกรัมค่ะ
โอ้สำหรับเด็กผู้หญิงถือว่าสมบูรณ์เลย ข้าวปุ้น ครูก้อย ครูก้อยรบกวนคุณแม่แป๊บเดียว ตอนนี้กิน ยังกินนมแม่อยู่ กินดูดเต้าเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ดูดเต้าค่ะ
ดูดเต้าให้กินไปเลยนะแม่ กินยาว น้ำนมดีไหมแม่ น้ำนม
น้ำนมดีค่ะ
โอเค มีน้ำนมพอเนาะ
ค่ะ
แต่เด็กผู้หญิงเขาก็จะไม่แบบ ไม่ ไม่ได้ดูดแบบรุนแรงเหมือนเด็กผู้ชาย ส่วนใหญ่เรายังพอ
ค่ะ
แต่ถ้าแบบเด็กผู้ชาย โอ้โห อันนี้เคยเห็นของ ของเพื่อนนะ ก็ชากกระชั้นกันแบบ อื้อหือ สนุกสนานเลยแหละ แต่ถ้าผู้หญิงเขาจะกินแบบเรียบร้อยนิดนึง ข้าวปุ้นกินเรียบร้อยไหมคะ
กินเรียบร้อยค่ะ
เหมือนเมดาเลยกินทีละนิดทีละนิดหลับ หลับเสร็จก็ต้องแบบเขี่ยแก้ม <laughs> เขี่ยแก้มให้มากินต่ออะไรอย่างเงี้ย โอเค
ค่ะ
ย้อนกลับไปเนี่ย แม่อุ้มส่งรูปมาให้ดูเด็กในสังกัด Baby and Mom ตลกมากเลย แอดมินส่งมาให้ดู แอดมินบอกว่าตลกมากเลย แม่บอกว่าเด็กในสังกัด Baby and Mom ใช้คำว่าเด็กในสังกัดตลกมาก เจ็ด ปีที่รอคอย ทำไมมันถึงตั้ง เจ็ด ปีอะแม่อุ้ม
เจ็ด ปี คือตอน ตอนที่เราแต่งงานกันครั้งแรก
อื
ก็คือปี
ม
ห้าหก น่ะค่ะครูก้อย ก็คือ
อืม
เรา เราก็เริ่ม ก็คือเราพร้อมแล้ว ก็คือเริ่ม เริ่มจะมีน้องกันแล้ว เตรียมพร้อมที่จะมีน้องกันเลยหลังจากแต่งงานแล้ว
อืม ซึ่งเราแต่งงานไม่ได้อายุมากอะไร
ใช่ค่ะ ก็คือไม่ไม่ได้อายุมากอะไร
ยี่สิบต้นๆอืม
ก็คือไม่คิดว่าจะมีปัญหาด้วยน่ะค่ะครูก้อย
ค่ะ
ความคิดแบบว่าถ้าเราไม่ได้อายุเยอะ ก็ไม่คิดว่าเราจะมีปัญหาอะไรเลย
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า
คิดว่าปล่อยปุ๊บติดปั๊บ
รอบเดือนอะไรก็ปกติก็คิดว่าปล่อยปุ๊บก็จะติดปั๊บเลย
อืมอืม ๆ อืม
แต่ไม่ ไม่ใช่เหมือนที่เราคิดเลยค่ะ
อื ม มันนานเท่าไรแม่ถึงเรารู้สึกว่า เอ๊ะ มันไม่ใช่แล้วนะ มัน มันนานไปไหมกับอายุเท่านี้
ก็ รอมา สี่ ปีน่ะค่ะครูก้อย ก็คือปล่อยมาแบบเรื่อย ๆ เลยหลังจากแต่งงาน
อืม
ตอนปี หกศูนย์ ก็คือเริ่ม เริ่มแล้ว เริ่ม เริ่มคิดว่า หรือว่าเรามีลูกยากแล้วก็คือ
อื
ก็
ม
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นอายุเราก็ยังไม่
ก็ปรึก
ยังไม่ สามสิบ เลยนี่
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วมันตั้ง สี่ ปีมันนานไปนะสำหรับคนที่แบบอายุแค่เนี้ย แล้วปล่อยมาตั้ง สี่ ปีแล้วไม่ติดอะ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนั้นเราไม่ เราไม่เอะใจเหรอคะว่า เอ๊ะ หรือว่าเรามีปัญหาอะไร หรือว่าสามีเราเชื้อ เชื้อไม่มีหรือเปล่า ตอนนั้นเราคิดอย่างงี้ไหม คิดกลับไปกลับมาอย่างงี้ไหม?
ก็ ก็ ก็คิดค่ะ ก็คิดกลับไปกลับมา
อืม
ตอนแรกก็ ก็คิดว่า ก็คือ เกิดจากคุณพ่อหรือเปล่า เพราะว่าคุณพ่อก็ดื่มบ้าง
อืม ๆๆ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ๆๆ ส่วนใหญ่คิดอย่างเงี้ยแม่ ตอนแรกเราจะคิดว่า เอ๊ะเป็นเพราะเธอหรือเปล่า
<chuckles>
<laughs> ส่วนใหญ่ทุกคนจะเป็นอย่างงี้ก่อน เอ๊ะ เธอมีปัญหาหรือเปล่า เธอดื่มนะ เธอมีปัญหาอย่างงี้ เธอนอนดึกนะ อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
เราก็โบ้ยก่อนอันดับแรก ปรากฏเราเรา
ตอนแรก
เราจูงมือสามีไปตรวจ เริ่มต้นไปตรวจเนี่ย ตอนนั้นอายุเท่าไร?
ตอนเริ่มต้นไปตรวจ ก็คือตอนนั้นจะอายุประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบแปด ย่าง ยี่สิบเก้าค่ะ
อืม ๆ ๆ ค่ะ ไปตรวจอะไรบ้างคะแม่ ตอนนั้นที่เราไปตรวจ?
ไปไป ไปตรวจครั้งแรกจะไปตรวจน้ำเชื้อของพ่อก่อนน่ะค่ะ
อืม ค่ะ
เพราะว่าตอนแรกคิดว่า
คิดว่าพ่อ
พ่อผิดปกติหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าพ่อเชื้ออ่อนหรือเปล่า เพราะว่าเธอเป็น
อืม
เธอดื่มนะ
เธอดื่มฉันเฮลที
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ฉันดี แล้วก็ฉันก็ยังสาว <laughs> เออ
ใช่ ใช่ค่ะ ฉันออกกำลังกายแล้วก็ฉันก็กินนู่นนี่นั่น
ของดี ฉันกินของดี
ใช่ค่ะ
ปรากฏของพ่อเป็นไงแม่?
ข ของพ่อปกติทุกอย่างเลยค่ะครูก้อยค่อนข้างที่จะเป็น
อานั่นไง
อยู่ในเกณฑ์ดี
อืม นั่นไง คราวนี้การตรวจสเปิร์มเนี่ย
แล้ว
เดี๋ยวให้ความรู้แม่ ๆ ท่านอื่นนิดหนึ่ง ครูก้อยขอ ขอให้ความรู้แทรกนิดหนึ่ง เวลาเขาตรวจสเปิร์มอะแม่ เขาเรียกว่า Sperm Analysis เวลาเอาน้ำเชื้อออกมาแล้วเขาจะวิเคราะห์ประมาณ สี่ อย่าง หนึ่ง เขาจะดู volume ดูว่าน้ำเชื้อออกมามากตามเกณฑ์ไหม คือมันควรจะออกมาประมาณ หนึ่งจุดห้า ซีซี ต่อการหลั่ง หนึ่ง ครั้ง ไม่ต่ำกว่านี้ สอง เขาจะนับจำนวนตัวสเปิร์มเลย เขาเรียก Sperm Count ว่ามันมีจำนวนสเปิร์มไม่ต่ำกว่า สิบห้า ล้านตัวต่อน้ำเชื้อ หนึ่ง ซีซี ไหม อ่ะ ถ้าไม่ต่ำกว่า สิบห้า ล้านตัวโอเค คุณพ่อรอดผ่าน ถ้าต่ำกว่านั้นเขาเรียกเชื้อน้อยนะคะ สาม เขาจะดูเปอร์เซ็นต์การวิ่งว่าย สเปิร์มของคุณพ่อวิ่งว่ายเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไหม เช่นในร้อยตัววิ่ง สี่สิบ ตัวหรือเปล่า หรือว่าออกมาแล้วนอนนิ่ง วิ่งอยู่กับที่วิ่งวนวิ่งช้า ถ้ามันต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาเรียกว่าเชื้อวิ่งช้าเชื้อตาย ถ้าบางคนออกมาแล้วไม่ว่ายเลยนี่เขาเรียกเชื้อตาย ข้อที่สี่
ค่ะ
เขาจะดูรูปร่างของสเปิร์มค่ะว่าปกติไหม ซึ่งเขาต้องการปกติแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น หัวรูปร่างเป็นยังไง หัวกลม หัวหักคอหัก หางแฉก อะไรอย่างนี้หรือเปล่า ปรากฏของคุณพ่อผ่านหมดทุกเกณฑ์ แถมอยู่ในเกณฑ์ดีซะด้วย วันนั้นคุณแม่ก็เลยช็อกเลย เอ๊ะ <laughs> ฉันจ้า
<chuckles>
ฉันจ้า คราวนี้ยังไงต่อแม่
แล้วทีนี้ก็พอรู้แล้วว่าคุณพ่อเชื้อปกติก็คือต่อไปก็ต้องเป็นเราใช่ไหมคะครูก้อยก็คือแบบ
อืม ใช่สิใช่สิ
เอ๊ะฉันผิดปกติตรงไหน
ตรงไหนอืม
ก็คิดนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปตรวจแบบจริงจังค่ะ
ค่ะ
ที่โรงพยาบาล
เริ่มตั้งแต่อะไรแม่ เพราะว่าผู้หญิงความผิดปกติของมันเยอะมาก ผู้ชายคือถ้าน้ำเชื้อเขาผ่านคือจบ คือเขาจบมีประเด็นเดียวเรื่องน้ำเชื้อ แต่ผู้หญิงเราไข่ ท่อน้ำไข่ รังไข่ มดลูก ฮอร์โมน สารพัด เราเริ่มตรงไหนก่อน
เริ่ม เริ่มตรงไป ไปตรวจน่ะค่ะ ตรงไปตรวจอยู่ที่คลินิกผู้มีบุตรยากอะค่ะครูก้อย
ค่ะ
เป็นของโรงพยาบาลน่ะค่ะแต่จะเป็นคลินิกเฉพาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือมี มีเพื่อนแนะนำมา
ค่ะ
ก็เลยไปน่ะค่ะ ไปแล้วก็ตอนแรกก็
ค่ะ
ก็คิดว่าตัวเองยังปกติอยู่นะคะไม่คิดว่าตัวเอง
ยังคิดว่าปกติอยู่นะสี่ ปีไม่ท้อง
ไม่คิดว่าตัวเองจะ
<laughs> สี่ ปีไม่ท้องสามีเชื้อดี ยังคิดว่าตัวเองปกติอยู่นะ
<chuckles>
ตอนนั้นนะเออ
ค่ะ ก็ยังคิดว่าตัวเองยังปกติอยู่ก็ยังเข้าข้างตัวเองอยู่ค่ะ
ใจเย็นใจเย็นจริงเลยแม่อา
ก็ตรวจท่อนำไข่ ตรวจเลือดปกติน่ะค่ะครูก้อย
อา
แล้วเราก็วันที่ไปฟังผลเขาก็บอกว่าตอน
ค่ะ อ๋อ วันตรวจนี่คือตรวจเลือด คือตรวจฮอร์โมนด้วย
ตรวจฮอร์โมน ตรวจทุกอย่างน่ะค่ะครูก้อย
อา
ที่เตรียมพร้อมที่จะท้องอะค่ะ
อาที่ เตรียมพร้อมตั้งครรภ์อา ๆ ๆ โอเค
ค่ะ แล้วก็ฉีด ฉีดสีท่อนำไข่
อ๋อ คือ คือวันนั้นเลย วันเดียวกันเลยเหรอคะ ทำเสร็จทุกกระบวนการเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อัลตราซาวนด์ดูรังไข่ อัลตราซาวนด์ดูมดลูก ตรวจเลือด ตรวจฮอร์โมน แล้วคุณหมอก็ส่งตัวไปฉีดสีท่อนำไข่ด้วย
ใช่ค่ะ
วันเดียวกันเลย
ใช่ค่ะ
กี่วันถึงจะนัดฟังผลแม่ ตอนนั้นประมาณ
เจ็ดวันน่ะค่ะ หนึ่งสัปดาห์
เจ็ด วันโอเค คราวนี้คุณหมอนัดแล้ว
ค่ะ
นั่งฟังปุ๊บ
ตตอนนั้นก็คือตื่นเต้นมากอะค่ะครูก้อย
ปรากฏ อืม
เพราะว่าฉีดสีท่อนำไข่ ก็คือแบบเราลุ้นมากว่าเราจะผิดปกติตรงไหนไหม
อื
เพราะว่า
ม ๆ ๆ
<chuckles> แล้วทีนี้ ตอนเข้าไปพบคุณหมอ คุณหมอก็บอกว่า ท่อนำไข่คุณแม่ตันนะคะทั้ง
โอ
สอง ข้างเลย
๊ย
คุณแม่ไม่ ไม่สามารถที่จะท้องธรรมชาติได้
ท้องธรรมชาติได้ นี่แหละค่ะ
ตอนนั้นก็รู้สึกแบบตกใจนะคะครูก้อย
ฟ้าผ่าเลยค่ะ
ตกใจ เป็นเพราะ เป็นเพราะเราเองเหรอที่ผิดปกติ ประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วเป็นแบบถึงขั้นไม่สามารถท้องธรรมชาติได้ด้วยนะคะ
ไม่สามารถท้องธรรมชาติได้เลยค่ะก็คือ confirm
เพราะว่ามันตันทั้งสองข้าง
คำ คำยืนยันจากคุณหมอน่ะค่ะ
อืม ซึ่ง เจ็ด ปี มันเพิ่งตาสว่างวันนี้
ใช่ค่ะ มีมีร้องไห้ด้วยนะคะมี
ที่อืม ร้องไห้ต่อหน้าหมอเลยไหมแม่?
ใช่ค่ะ ก็คือมีร้องไห้ คุณหมอบอกว่า มี ก็เลยถามกับคุณหมอกลับไปว่า แล้วมีวิธีไหนที่จะรักษาได้ไหมผ่าตัดได้ไหมส่องกล้องได้ไหม
อืม อืมอืม อืมอืม อืม
ถามคุณหมอ คุณหมอก็บอกว่า มันเลยจุดที่จะผ่าตัดมาแล้วค่ะคุณแม่
อืม
มีอย่างเดียวก็คือ
เด็กหลอดแก้ว
ทำ เด็กหลอดแก้ว
อื
IUI ก็ทำไม่ได้
ม ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ย IUI หลายคนอาจจะไม่ยังไม่รู้บางคนยังไม่เข้าข่ายมีบุตรยาก IUI คือการฉีดเชื้อเข้าสู่โพรงมดลูกเป็นการย่นระยะทางให้สเปิร์มเนี่ยมันวิ่งไปเจอกับไข่ได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
แต่ยังไงยังไงไข่เวลามันตกมันจะตกไปบริเวณท่อนำไข่ ซึ่งของแม่เนี่ยพอต่อให้มันตกท่อมันตัน ฉีดเชื้ออย่างไรเชื้อก็วิ่งไปเจอไข่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นการฉีดเชื้อหรือการ IUI คือจบ คุณต้องเด็กหลอดแก้วเท่านั้น ความหมายคือต้องดูดไข่ออกมาข้างนอก เอาสเปิร์มไปผสมข้างนอก
ใช่
เพราะว่าฉันจะไม่จำเป็นต้องมีท่อนำไข่จ้ะ ฉันผสมข้างนอก แล้วเลี้ยงเป็นตัวอ่อนแล้วจึงฝังกลับเข้าไปสู่โพรงมดลูก นั่นคือทางออกเดียวของคนท่อนำไข่ตัน แต่ว่ามันมีทางออกให้กับเรา โอเค ตอนนั้นแม่ฟังแล้วเป็นไงอะ
ตอนแรกฟังแล้วก็รู้สึก ก็ ก็ยังงง ๆ อยู่อะค่ะครูก้อยว่า
อืม
อายุเราก็ยังไม่เยอะเราต้องได้มาทำเด็กหลอดแก้วเหรอ
อืม อืมอืม อืม
คำว่าเด็กหลอดแก้วคืออะไร เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าจะศึกษา
อืม
เพราะว่าเราไม่คิดว่าเราจะมาอยู่ในจุดที่
อืม อืมอืมอืม
ภาวะผู้มีบุตรยากไงคะครูก้อย
อืม คืออายุเรา ด้วยอายุเราด้วย
ใช่ค่ะด้วยอายุด้วย
อืม อยู่ๆเราถูกเชิญเข้ามา อยู่ในกลุ่มผู้มีบุตรยาก โดยที่เราไม่ได้ตั้งตัว
ใช่ค่ะ
จะบอกว่าท่อนำไข่ตันสองข้างไม่ต้องเกี่ยวกับอายุค่ะ อายุน้อยก็เป็นได้นะคะ ท่อนำไข่มันตัน คราวนี้ของแม่หมอบอกว่ามันเลยจุดผ่าตัด อาจจะมาจากการที่มันอาจจะตัน
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าตันถาวร บางทีมันมีตันบางส่วนนะคะ ก็คืออาจจะแบบบางส่วนมีการตัน บางส่วนไข่ยังผลุบออกไปได้ หรือว่าบางคนเป็นแบบบวมน้ำ คือมีน้ำ มีน้ำแทรกอยู่ อ่ะ อันนั้นอาจจะรักษาได้ ของแม่ถ้าหมอบอกว่าผ่าตัดไม่น่าจะช่วยแล้ว แสดงว่ามันตันแบบถาวรนะคะ ตันถาวร ICSI หรือว่า IVF อย่างเดียว
ค่ะ คุณหมอก็มี ท มีทางเลือกบอกว่า ต้องทำหลอดแก้วเท่านั้นนะ
ค่ะ
ก็คือ ต วันนั้นก็คือถามค่าใช้จ่ายอะไรทั้งหมด แต่ว่าไม่ได้ทำกับโรงบาลที่เราไปตรวจนะคะครูก้อย
ค่ะ อืม ค่ะ
จะมีหมอที่ พี่ที่เป็นพยาบาลแนะนำอีกที่หนึ่งอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ปล่อยระยะเวลามาอีกนิดหนึ่งอะค่ะครูก้อย
อืม
ก็ยังคิดว่าตัวเองจะท้องได้อยู่ เพราะว่าก็คือ <chuckles> ก็คือ
<chuckles> อะไรอะแม่ ท่อนำไข่ตันไม่ท้อง
<chuckles> ก็คือศึกษา <chuckles> ก็คือศึกษามาบอกว่า ก็มีเคสท่อนำไข่ตันสามารถท้องได้ธรรมชาตินู่นนี่นั่นอีกนะคะ
มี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  มีจริงๆ ในเพจ Baby and Mom ก็มี
ค่ะ
แล้วก็เคยถ่ายรายการสักวันฉันจะเป็นแม่กับครูก้อยด้วย ที่เป็นท่อนำไข่ตันคลอดน้องออกมาเรียบร้อยแล้วด้วยเนาะ เออ มี มีจริงๆ ท่อนำไข่ตันสองข้างแต่เขาท้องธรรมชาติ แต่ครูก้อยบอกเลย อย่าไปหวังให้เหมือนกันทุกคน มัน มันเป็นเคส Amazing ซึ่งเคสของเขาอาจจะมาจากท่อนำไข่ตันชนิดแบบไม่ถาวรนะคะ อาจจะแบบมีโพรงนิดนึง แล้วแบบไข่ผลุบ ไข่ผลุบหลุดออกไปได้ น้อยมากค่ะ น้อยมาก ถ้าไข่ตันแล้วจะท้องเองธรรมชาติได้ แต่มีนะ มี <chuckles> มีจริงๆ โอเค ตอนนั้นเรายังหวัง
ก็คือ
เรายังหวังว่าอาจจะมี เพราะเราเคยได้ยินว่ามันมีคนเป็นแบบนี้อ่า
ใช่ค่ะ ก็ยังมีความหวังเล็ก ๆน้อย ๆอยู่บ้างว่าเราจะท้องธรรมชาติได้
อืม
อายุเราก็ยังเล็กอยู่ เราก็คิดอย่างเงี้ยค่ะ อายุน้อยอยู่
อืม อืม อืม
ส่วนแฟนก็อายุไล่เลี่ยกันห่างกันแค่
อืมอืม
สอง ปีก็น่าจะมีได้อยู่
อืม อืม
ก็ลองวิธีธรรมชาติก่อน ก็ปล่อยมา
อ่าอ่า อ่า
สาม ปีอะค่ะครูก้อย
ฮะ
สอง ปี สอง ปีจะ สาม ปีอะค่ะ
หลังจากที่หมอฟันธงแล้วเนี่ยคุณแม่ก็ยังมี
ใช่ค่ะ
ยังอุตส่าห์ปล่อยตามธรรมชาติอีกสองปี โอ้
ใช่ค่ะ
ใจเย็นจริงๆเลย
จน ใจเย็นมากเลยค่ะ ครูก้อย
เออใจเย็นมากเลยนะแม่อุ้ม <laughs> เออ
<chuckles> จน จนได้มา คือตอนแรกก็ คิดว่ามี ไม่มี มี ไม่มี ก็ก็ทบทวนถามตัวเองอยู่ตลอดว่า
อืม อืมอืม
เราจะมีธรรมชาติใช่ไหม เราต้องมีธรรมชาติใช่ไหมก็ปลอบใจตัวเองอยู่ตลอดเวลาน่ะค่ะครูก้อย
อืม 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 จนกระทั่งถึงจุดไหนที่เราคิดว่าไม่ใช่แล้ว มันนานเกินไปแล้ว
จนมาเจอเพจ Baby and Mom อะค่ะ
อ๋อ คือจุดเปลี่ยนเลยเหรอคะ การที่มาเจอกับครูก้อย Baby and Mom
ใช่ค่ะ
ครูก้อยก็เลยไปบอกแม่ใช่ไหม ตอนนั้นแม่ได้ดูไลฟ์ที่ครูก้อยบอกว่าท่อไข่ตันสองข้างหมดสิทธิ์ท้องธรรมชาติ
ใช่ค่ะ ดู ดูคลิปนั้นแหละค่ะ
คลิปนั้นเลยใช่ไหมแม่ แม่ก็เลยแบบโอเค
ใช่ค่ะ
ฉันบำรุงแล้วฉันไป IVF ดีกว่า
ดูคลิปตามครูก้อยทุกคลิปเลยนะคะว่า สงสัยเราจะไม่ท้องธรรมชาติได้แล้ว
อืม
ก็คือเราต้องบำรุงใช่ไหม
อืม
เราต้อง
อืม
จัดชุดใหญ่ ไฟกระพริบใช่ไหมเราถึงจะท้อง
โอ้โหชุดใหญ่ไฟกระพริบอืม เพราะว่าเรา เราเตรียมที่จะไปเก็บไข่กระตุ้นไข่แล้ว ถ้าเราอยากได้ไข่สมบูรณ์ อยากได้ตัวอ่อนสมบูรณ์ เราก็ต้องบำรุงก่อน
ใช่ค่ะ ตอนแรกยังไม่ได้ไป ไป ยังไม่ได้ไปปรึกษาหมอนะคะที่มาเจอเพจครูก้อย
ค่ะ
ก็คือบำรุงก่อน
อืม
ค่อยไปปรึกษาหมอทีหลังโปรตีน
ค่ะ
แล้วก็น้ำมะกรูด
อืม
แล้วก็งาดำค่ะ แล้วก็
เนี่ย อืม
เมล็ดฟักทอง
มีอีกไหมแม่
แล้วก็ดอกคำฝอยแล้วก็ขิง
เดี๋ยวคำฝอยตอนมีประจำเดือนอืม
ขิงดำค่ะ
โอเค
ตอนนั้นรู้สึกว่าบำรุงแค่ หก อย่างนะคะครูก้อย
ก็เกือบครบแล้วล่ะค่ะแม่
<laughs> แต่ แต่
ก็ตามเป๊ะตามสูตรมี
ก็ตาม ตามสูตรครูก้อยทุกอย่างเลยค่ะ
มีสูตรเช็คโปรตีน มีสูตรเช็คโปรตีนสมูทตี้อะไรแม่ก็ทำ ครูก้อยทำแบบไหนแม่ก็ทำ
ทำทุกอย่างเลยค่ะ
ทำแก้เบื่อสมูทตี้อ่ะ ครูก้อยชอบทำแก้เบื่อเวลาเรากินโปรตีนอ่ะ
<chuckles>
เราก็เอามาปั่นกับอะโวคาโดบ้าง เราใส่งาดำกู๊ดเกนอะไรของเราไป แล้วก็กินแก้เบื่อ แต่จริงๆแล้วคือมันช่วยในเรื่องของไข่แล้วก็ผนังมดลูกด้วย
ค่ะ หลังจากรู้สึกว่าบำรุงประมาณได้สักเดือนหนึ่ง แล้วก็ไปปรึกษาหมอ
ค่ะ อืม ค่ะ
หมอที่ทำ IVF ด้วยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ให้กลับมาตรวจเลือดเหมือนเดิม เขาก็บอกว่า
อืม
เขาก็เข้าสู่กระบวนการเลยน่ะค่ะครูก้อย
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็พอ พอวันที่เราบำรุงไปแล้วหนึ่งเดือน คราวนี้เราเริ่มไปหาคุณหมอเพื่อที่จะทำเด็กหลอดแก้วและหมอก็ให้ตรวจฮอร์โมนก่อนเข้ากระบวนการ พอเมนมาปุ๊บก็เริ่มกระตุ้นไข่เลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอเค คราวนี้รอบนั้นเรากระตุ้นไข่เราได้ไข่กี่ใบยังไงคะแม่
ตุ้นไข่ได้ สิบ สิบสี่ ใบค่ะ
อืมสิบสี่ใบ เก็บออกมาได้กี่ใบคะ จำได้ไหม
ได้ สิบ ค่ะ
สิบใบ ก็แสดงว่าเป็นไข่สุกสิบใบ ที่เหลือก็เป็นไข่อ่อน
ค่ะ
คราวนี้สิบใบปฏิสนธิแล้วได้ตัวอ่อนกี่ตัวจำได้ไหม
สิบ เลยค่ะ
โอ้ แม่ปฏิสนธิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
สุดยอดมากเลยอะ ปฏิสนธิจริงๆเกณฑ์การปฏิสนธิที่ดีคือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่น ถ้าแม่มีไข่สิบใบ ควรจะปฏิสนธิติดเป็นตัวอ่อนประมาณ เจ็ดจุดห้า ตัว เอ่อ ประมาณ เจ็ด ตัว แปด ตัว คุณแม่ เพราะว่า หนึ่งไข่สวย
เพราะว่ารู้สึกว่าจะกระดกน้ำมะกรูดเช้าเย็น
สองสเปิร์มดี เช้าเย็น เช้าขวดเย็นขวดไปเลยช่วงที่กระตุ้นไข่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตามสูตรครูก้อยทุกอย่างเลยค่ะ
สามีเขาไม่มีปัญหาด้วยสามีเขาไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นการเจาะการอะไรอัตราการเจาะเขาดีด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ธรรมดานะจ๊ะแม่ เสร็จถึง blast กี่ตัว จำได้ไหมคะ
รู้สึกว่าจะประมาณ สี่ ตัวน่ะค่ะ
อืม โอเค มีรูปด้วย แม่ส่ง blast มาให้ดู แต่ของแม่ไม่ได้คัดโครโมโซม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอายุเรายังไม่ถึง ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า นี่มี blast มาให้ดูด้วย ตอนนั้นที่คุณหมอละลาย blast ใส่เนี่ย ใส่นี่ค่ะ มี blastocyst ให้ดูด้วย blastocyst สวยๆเลย หมอใส่กี่ตัวคะแม่ตอนนั้น
สอง ค่ะ
อ๋อ หมอละลาย ละลายออกมา แล้วก็ดูตัวที่ดูแข็งแรงแข็งแรง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใส่สองตัว ช่วงนั้นเราต้องเตรียมผนังมดลูกถูกไหม
ใช่ค่ะ เตรียมผนังมดลูก
แม่เตรียมกี่รอบเดือนคะก่อนจะใส่
หนึ่ง รอบเดือนค่ะ
อืม ก็คือรอบเดือนนึง perfect ก็จัดการเลย
ค่ะ
ไม่รีรอ แม่พิมพ์มาบอกว่าผนังมดลูกหนาฟูสวย ใช้คำว่าฟูชอบมากเลย คำนี้ครูก็ชอบพูด ผนังมดลูกฟูสวยมาก
รู้สึกว่าจะ จะประมาณ เก้า เก้า มิล ประมาณเนี้ยค่ะ
อืม เยี่ยมค่ะ เป็นเกณฑ์ที่ดี
แปดเก้า มิล
ค่ะ ผนังมดลูกที่ดีคือต้องประมาณ แปดถึงสิบ ยิ่งฟูเห็นชัด แล้วก็มีเส้นกลางชัดเป็น triple line นี่คือผนังมดลูกที่พร้อมในการฝังตัว แต่ว่าแม่ดูเป็นใช่ไหม ถ้าแม่ติดตามครูก้อยอะ
ดูเป็นค่ะ
เห็นแล้วมันเป็นไงคะ ผนังมดลูกของเรา
มันจะเป็นเหมือนวุ้น ๆสีขาว
อื
ๆ มีเส้นตรงกลาง
ม
แล้วก็จะเป็น เป็นเหมือนขนมชั้น <chuckles>
สามชั้นใช่ไหม เป็นขนมชั้น เป็นเส้นสามชั้นเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ฟูฟู เป็นการเทียบที่น่ารักมากเลย บางคนบอกว่าเหมือนใบไม้ บางคนเทียบให้ครูก้อยฟังบอกว่าเหมือนเส้นใบไม้
<chuckles>
บางคน แม่ แม่อุ้มบอกว่าเหมือนขนมชั้น โอเค เป็นสามชั้น
<chuckles>
triple line ถ้าคนที่ไม่ใส่เป็นวุ้นมองไม่เห็นเลยคือทึบ การที่เราแบบกินดอกคำฝอยอะค่ะแม่ เนี่ยเป็นการเคลียร์เลือดเก่าที่ค้างๆเนี่ยออกเพื่อให้ผนังมดลูกเราเนี่ยใสเป็นวุ้น แล้วก็แม่แพ็คน้ำมันละหุ่งด้วยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ก่อนที่จะไปใส่ตัวอ่อน
อืม
แพ็กน้ำมันละหุ่ง
เป็นการบำบัดดีท็อกมดลูกเตรียมความพร้อมให้มดลูกอุ่น อ่า ปรากฏว่าตอนนั้นเราใส่ตัวอ่อนสองตัว
ติดทั้ง สอง นะคะ
โอ้
<chuckles> ติด สอง แต่ว่าฝ่อไป หนึ่ง
จริงๆจะมีข้าวปุ้นข้าวปั้นเปล่า
ใช่ค่ะ จะเป็น ข้าวปุ้นข้าวปั้น
จริงไหมเนี่ย ครูก้อยพูดเองเนี่ย
จริงค่ะ
เชื่อ
จริง
แต่ว่าได้ ได้เป็นข้าวปุ้นคนเดียวก็เหลือเฟือแล้วลูก น่ารักมากเลย เข้า จริงๆคือเราไม่ได้รู้เพศ เพราะว่าเราไม่ได้คัด
ใช่ค่ะ
แล้วติดสองตัวด้วยเหรอคะ ตอนนั้นเราเป็นไงคะ อัลตราซาวด์ถุงตั้งครรภ์เจอ
อัลตราซาวด์มีถุงตั้งครรภ์สองถุงอะค่ะครูก้อย
โอ้ ตอนนั้นกี่วีคคะแม่ที่เราเห็นถุงตั้งครรภ์สองถุง
รู้สึกว่าน่าจะประมาณ
หกไหม
เจ็ดหรือแปดนี่แหละค่ะ
หกอ๋อ เจ็ดแปดวีค แล้วแล้ว
หกเจ็ดประมาณนี้แหละค่ะ
ในในถุงตั้งครรภ์ตอนนั้นเราเห็นเป็นจุดๆมีตัวอ่อนอยู่ทั้งสองถุงหรือเปล่าคะ
ตอนแรกคุณหมอบอกว่าเหมือนเหมือนเหมือนจะมีทั้งสองนะคะเพราะว่า
อืม
ค่ะมันยังเล็กอยู่นะคะคุณหมอบอกอย่างเงี้ยค่ะครูก้อย
ค่ะ แล้ววันที่ฝ่อไปหนึ่งถุง ตอนนั้นอายุครรภ์เท่าไหร่
น่าจะประมาณสิบเกือบจะสิบสิบสองสัปดาห์ประมาณเนี้ยค่ะ
อื ม ตอนนั้นพอคุณหมอนัดอัลตราซาวด์ ตอนแรกเราต้องแอบ test ก่อนสิ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทุกคนแอบหมดเลย
แอบ
แม้กระทั่งครูก้อยบอกว่าอย่าแอบนะ เดี๋ยวมันกังวล
<laughs> แอบตั้งแต่วันหลังใส่ตัวอ่อนวันที่ห้าหกเริ่มแล้วค่ะ
ใช่ไหม ขอเป็นหกนะแม่ แม่ท่านอื่นที่ตามอยู่ครูก้อยขอสักหกนะ ห้าเนี่ยโอกาสที่มันจะไม่ขึ้นน่ะสูง เดี๋ยวแบบ เดี๋ยวเราจะแบบ
น้อย
นอย เดี๋ยวเรานอย เดี๋ยวเรานอย ขอหก ขอเจ็ด อย่างนี้แล้วกันนะ ถ้าท้องมันก็จะขึ้นไรๆแล้วนะคะ เอาแต่ถ้าไม่อยากลุ้นก็วันเจาะเลือดหมอนะ แล้วค่อยตรวจวันนั้น แต่เชื่อว่าทำใจยากมาก ต้องมีการแอบเทสแน่นอน แล้วก็ไปเจาะเลือดหลังจากนั้น
<laughs> ค่ะ
แล้ว เอช ซี จี ขึ้นเท่าไหร่เรายังจำได้ไหม
เอช ซี จี ไม่เยอะนะคะครูก้อยร้อืย
อ ม
ร้อยเจ็ดสิบหก
ก็ตอนนั้นเราไม่ลุ้นแฝดเลย เพราะว่า เอช ซี จี เราเหมือนกับคันเดียวเลย
ใช่ค่ะไม่ลุ้นเลยเพราะว่าเพื่อนเพื่อนที่ไปทำก่อนหน้าก็คือ
อืม
เอช ซี จี เขา
ต้องเป็นพันแล้วอืม
ห้าร้อยอัพนะคะ
ใช่ บางคนก็ต้องเป็นพันแล้วถึงจะแบบ ถึงจะ จะเดาได้ น่าจะ น่าจะเป็นแฝดอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าร้อยกว่าๆคันเดียวเนาะ
ไม่ ใช่ค่ะไม่คิดเลย
เราก็ไม่นึกเลยว่าเรา ว่าเราสอง แต่หนึ่งคือเราก็โอแล้วตอนนั้นถูกไหมคะ
ใช่ค่ะรู้สึกว่าตอนตอนไปเจาะเลือดค่า เอช ซี จี รู้สึกว่าจะจะ day สิบนะคะครูก้อยพอพอดีหมอ
อืม
หมอติดธุระ
ค่ะ
เขาก็เลยนัดตอน
Day สิบ
ไปช่วง day สิบ
ค่ะ
หลังใส่ตัวอ่อนมานะคะ
Day สิบก็เกือบเกือบสี่วีค ไม่ถึงสี่วีคดีซะด้วยซ้ำ ก็ถือว่าค่าเลือดดีนะ ร้อยกว่านะ
ค่ะ
อืม ปรากฏคราวนี้พอนัดหกวีค เอาล่ะ มาสองถุงจ้ะ
มาสองถุงหมอก็ตกใจ
โอ้ หมอตกใจแล้วแม่อะ
โอ้
แล้วแม่ตกใจไหมอะ
คุณแม่ตกใจเหมือนกันค่ะครูก้อย
มาสองถุง แต่จริงๆไม่แน่ แต่ว่าตอนนั้นที่หมอเห็นมี มีตัวทั้งสองถุงเลยเหรอคะ มีจุดๆทั้งสองถุงเลยเหรอคะ
มีมีจุดๆนะคะคุณหมอบอกว่ามีจุดๆทั้งสอง
อื ม โอเค แล้วไม่แน่อีก อีกจุด อีกจุดนึงอาจจะ อาจจะฝ่อไปเลยตั้งแต่วันนั้นก็ได้ แล้วก็ไม่โตต่อ ถูกไหมคะ คราวนี้พอ สิบ วีค แม่ก็อัลตราซาวด์ซ้ำ ตามหมอนัด
ใช่ค่ะ
ปรากฏว่า
อีกถุงหนึ่งก็ก็ยังอยู่นะคะครูก้อยแต่ว่าเป็นเหมือนเขาคุณหมอบอกว่าเป็นไม่มันไม่มีตัวอ่อนแล้วมันไม่มีน้องแล้วประมาณเนี้ยค่ะ
อืม มันฟีบ อืม ก็คือมีแต่ถุงอยู่ถุงหนึ่ง
ใช่ค่ะมีแต่ถุง
อื
ตอนแรกก็ตกใจนะคะครูก้อยคือแล้วอีกตัวหนึ่งจะไม่ฝ่อไปด้วยกันเหรอ
ม อ๋อคือเราตกใจแบบนั้น เราตกใจอื
เราก็คิดไปแบบว่าถ้าตัวหนึ่งฝ่อไปเราอีกถุงหนึ่งจะฝ่อไหม
ม อืม อืม ๆ แล้วตอนนั้นคุณหมอบอกว่าไง?
คุณหมอบอกว่าไม่ คุณหมอบอกว่าไม่ต้องกังวลเพราะว่าเขาอยู่คนละถุงอะค่ะครูก้อย
อืม อืมเขาอยู่คนละถุง แล้วเขามี ก็ เขามีอาหารของเขาแยกกันเลย ถุงไข่แดงเขาก็คนละถุงกัน อ่าก็มีถุงไข่แดงที่เป็นอาหารเหมือนปิ่นโตอะค่ะ
ค่ะ
ให้ ให้ทารกกินไปประมาณ สาม เดือนก่อนที่รกจะพัฒนา เขาไม่ได้กินทางรกนะ ตอนแรก ๆ เนี่ยเขาจะกินจากถุงไข่แดง ถุงไข่แดงเป็นถุงที่จริง ๆ แล้วใหญ่กว่าตัวอ่อนอีก เวลาที่เริ่มอัลตราซาวด์อะค่ะ เราจะเจอถุงกลมๆ อาจจะไม่เห็นตัวอ่อน แต่อาจจะเจอถุงไข่แดงก่อน นั่นคือปิ่นโตเลย พกมาตั้งแต่แม่บำรุงไข่นะ ยิ่งแม่บำรุงไข่มากเท่าไหร่ ถุงไข่แดงก็จะอุดมสมบูรณ์ ให้ลูกกินไป สาม เดือน คุณแม่แพ้ท้องนะคะ อ้วกแตกทั้งวันไม่เป็นไร ผอมไม่มีอาหาร ไม่มีอาหารถึง ถึงกระเพาะเลยไม่เป็นไร ลูกกินอาหารจากถุงไข่แดง อันนี้เป็นความรู้ให้กับแม่ๆที่ตามอยู่ด้วยนะคะ โอเค ถุงหนึ่งฝ่อไป เหมือนจะเป็นท้องลมนั่นแหละ ไม่มีตัวอ่อน
ใช่ค่ะ
อีกถุงหนึ่งคุณหมอบอกไม่ต้องกังวลเขาอยู่ได้ เพราะเขาแยกกันคนละถุง
ค่ะ
ตอนนั้นก็ follow ข้าวปุ้นน้อยแบบเนี้ยอยู่เรื่อยๆ
<chuckles>
จนกระทั่งได้ยินเสียงหัวใจ ถูกไหมคะ
ค่ะ
มีพัฒนาการ มีเริ่มมีขา เริ่มมีปุ่มแขน ปุ่มขา เริ่มขยับ ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้ว แล้วถุงตั้งครรภ์อีกถุงหนึ่งมันค่อยๆฟีบไปหรือเปล่าคะ ที่เราอัลตราซาวด์ดู
ใช่ค่ะคุณก้อยแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นสัปดาห์ที่สิบหกแล้วก็จะ
อืม อืม
จะไม่มีแล้วค่ะ
แล้วเขาก็หายไปเองเลย
จะไม่ เขาก็จะหายไปเองเลยค่ะ
แล้ว แล้วเรามีเลือดกระปิบกระปอยออกมาทางช่องคลอดด้วยไหมคะ
ไม่มีเลือดเลยค่ะ
เขาหายซึมเข้าไปในผนังมดลูกเลย ไม่มีเลือดอะไรตกค้างออกมาเลยอืม
ค่ะ ไม่มีไม่มีค่ะ
หลายคนอาจจะ อาจจะไม่รู้ตรงจุดนี้นะคะ นี่คือเคสที่แม่เขาแชร์ให้ฟังเห็นไหมคะ บางคนเป็นครรภ์แฝดใส่สองตัว ติดทั้งสองตัวแล้วบางทีมี มีฝ่อไป ถุงตั้งครรภ์ค่อยๆฟีบไปเองค่ะ แล้วก็ไม่ได้หลุดออกมาเหมือนการแท้งนะคะ ไม่มีการตกเลือดอะไร แล้วอีก อีกคนนึงเขาอยู่อีกถุงเขาอยู่ได้ปกติ คลอดออกมาแข็งแรงสมบูรณ์ปกตินะคะ ไม่ต้องกังวลเลย คราวนี้โอเคเรียบร้อย ผ่านตรวจ นิฟตี้เทส อะไรเรียบร้อยไหมคะ
มาเช็คตอนสัปดาห์ที่สิบเก้าค่ะครูก้อย
อืม เจาะเลือดใช่ไหมคะ
เจาะเลือดค่ะ
อ่า ก็ตรวจ นิฟตี้เทส นะคะ ก็เช็คผลปกตินะคะ
โครโมโซมยี่สิบสามคู่
ปกติแน่นอนค่ะ นี่ไง ออกมาแล้วนะคะ
แม่ก็ให้กำลังใจสำหรับคนที่มีปัญหามีบุตรยากนะคะ มันไม่ได้ยากเหมือนที่เราคิดเลย เพจ Baby and Mom ของครูก้อยช่วยเราได้ค่ะ
เตรียมตัวไปเนาะ เตรียมตัวไป ช่วยได้ คือบำรุงนะแม่ ไม่ใช่ช่วยให้ท่อนำไข่หายตันนะแม่ <laughs>
<chuckles> ใช่ค่ะ ช่วยได้ใน ในการบำรุงค่ะ
อ่า บำรุงแล้วเสิร์ฟ อ่า เอาไข่สวยๆไปเสิร์ฟนะคะ ถ้าอยากได้ไข่สวยๆ เฟอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบแม่อุ้มนี่ต้องบำรุงดีๆเลยนะคะ ถ้าแม่อุ้มให้คะแนนตัวเองแล้วกันในการบำรุงอะ อะ สิบ คะแนนแม่ให้ตัวเองคะแนน คะแนนเท่าไหร่คะ
น่าจะเก้าแล้วค่ะ <chuckles>
โอ้ แม่เชื่อไหมว่าจริงๆ แม่ๆที่สัมภาษณ์ ครูก้อยสัมภาษณ์อะ เก้าสิบ เก้าสิบ อย่างนี้ทุกคนเลยในรายการสักวันฉันจะเป็นแม่ คะแนนหนึ่งคะแนนหนึ่งอยู่ตรงไหนแม่
เพราะว่า อีกคะแนนหนึ่งจะเป็นช่วงที่แพ้ แพ้ท้องน่ะค่ะ
อื
จะทานงาดำไม่ได้เลย
ม
นมก็ทานไม่ได้ด้วย
อืม ไม่นับ เพราะว่าท้องแล้วใช่
ไม่นับใช่ไหมคะ ถ้า ถ้า ถ้าอย่างงั้นก็คือให้ สิบ ไปเลยค่ะครูก้อย
โอ้
<chuckles>
เยี่ยม ท้องแล้วครูก้อยไม่นับแล้ว เพราะว่าท้องแล้วอ่ะครูก้อยไม่ซีเรียสแล้ว จะบำรุงไม่เต็มที่ก็ไม่เป็นไร ก็เหมือนที่ครูก้อยบอก จริงๆแล้วถุงไข่แดงอันนั้นน่ะ เขาคืออาหารของตัวอ่อนจนถึงสามเดือน เขาไม่ได้กินอาหารตรงจากแม่นะ เขากินในถุงไข่แดงที่แม่เคยเตรียมให้เขาก่อนที่แม่จะท้องอ่ะ แล้วพอหลังจากนั้นรกทำงานเต็มที่เขาจะกินตรงจากแม่
ส่วนตัวก็คือชอบเพจ Baby and Mom แล้วก็ต้องขอบคุณครูก้อยด้วยค่ะ ขอบคุณแอดมินที่ให้ ที่ให้คำแนะนำมาตลอดระยะเวลาที่เตรียมผนังมดลูก ช่วงกระตุ้นไข่ แล้วก็ช่วงที่ใส่ตัวอ่อน
โอเคค่ะแม่ โอเค ครูก้อยขอบคุณแม่มากๆ วันนี้ขนาดเบบีเรียกว่าลูกอ่อนนะคะ ยังเสียสละเวลามาแบ่งปันความรู้ให้กับแม่ๆ ครูก้อยเชื่อว่าเทปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับแม่ๆที่ท่อนำไข่ตันมากๆเลยนะคะ แล้วก็สำหรับความรู้ของคนที่มีลูกแฝดติดติดแฝดสองนะคะ และอาจจะมีอีกคันหนึ่งเนี่ยฝ่อไป อันนี้มีประโยชน์มากๆ ครูก้อยขออนุญาตส่งน้ำอินทผลัมเข้มข้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ Pure Heaven นะ ให้คุณแม่ดื่มบำรุงน้ำนม น้องข้าวปุ้นได้มีน้ำนมกินเยอะๆนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะครูก้อย
และนี่ก็คืออีกหนึ่งเคสนะคะ ที่มีปัญหาท่อนำไข่ตันสองข้างนะคะ อย่าท้อนะ แม้ว่าเราจะท้องธรรมชาติไม่ได้ แต่เราก็ยังใช้เทคโนโลยีทางการแพทย์ช่วยในการตั้งครรภ์ได้ นั่นก็คือเด็กหลอดแก้วค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การดูแลตัวเองนะคะ การบำรุงไข่ การเตรียมผนังมดลูก ก็เป็นการเพิ่มโอกาส เพิ่มความสมบูรณ์ให้กับเซลล์ไข่ เพิ่มความพร้อมให้กับผนังมดลูก เมื่อเราบำรุงพร้อม แล้วนำไข่สวยๆ ผนังมดลูกพร้อมๆ แบบนี้ไปเสิร์ฟก่อนเข้าสู่กระบวนการ แน่นอนค่ะว่าโอกาสในการประสบความสำเร็จก็ไม่ไกลเกินเอื้อม ครูก้อยรอฟังข่าวดีจากแม่ๆทุกคนอยู่นะคะ และอย่าลืมติดตามรายการสักวันฉันจะเป็นแม่ได้ใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ